วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชนาธิปเสมแย้ม ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายเรืองฤทธิ์ผลดี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินทางตรวจติดตามศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาวาตภัย อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ระดับอำเภอ ที่อำเภอขุนยวม โดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ นายอำเภอขุนยวม นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อปท.ในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนภาคประชาชน เข้าร่วมการประชุม แจ้งปัญหาและข้อขัดข้อง อุปสรรคในการทำงานในแต่ละพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวว่า พื้นที่อำเภอขุนยวมมีสองจุดที่ถือว่าวิกฤต ต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว จุดแรกคือที่ฝายบ้านแม่สุรินทร์หมู่ที่สาม ตำบลขุนยวม ปัญหาซ้ำซากคือ ลำน้ำแม่สุรินทร์บริเวณดังกล่าว มีการเปลี่ยนทิศ เกิดการกัดเซาะทำให้น้ำล้นตลิ่ง และเข้าท่วมบ้านเรือน ที่ทำกินของราษฎร ในละแวกดังกล่าว ซึ่งมีจำนวนกว่า สองร้อย หลังคา จุดที่สองคือที่สะพานข้ามลำน้ำแม่ปอน บ้านเมืองปอนหมู่ที่สอง สะพานมีการทรุดตัวไม่ปลอดภัยต่อผู้สัญจรไปมา และในทุกปีจะประสบปัญหาน้ำท่วม เอ่อล้นพื้นที่การเกษตร
ครับของขุนยวมก็มีสองจุดนะครับที่เป็นจุดวิกฤตแล้วก็เป็นจุดที่ต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาวนะครับ จุดแรกก็เป็นบริเวณฝายแม่สุรินทร์นะครับซึ่งอยู่หมู่ที่สามของตำบลขุนยวม ประเด็นปัญหาของจุดตรงนั้นก็คือบริเวณหน้าฝายนะครับก็ทิศทางของลำน้ำแม่สุรินทร์ได้มีการเปลี่ยนทิศนะครับทำให้ทิศทางเนี่ย หันเหนะครับเข้าสู่หมู่บ้านในช่วงที่หน้าน้ำหลากน้ำก็จะกัดเซาะริมตลิ่งแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วม หมู่บ้านของหมู่ที่สามตำบลขุนยวมนะครับก็ซึ่งจะมีอาคารบ้านเรือนประมาณ สองร้อยหลังคาเรือนซึ่ง ประเด็นตรงนี้เนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้มาช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างต่อเนื่องมาทุกปีนะครับโดยการที่ นำหินนำดินมาทำเป็นแนวคันเพื่อเสริมให้สูงขึ้นป้องกัน แม่น้ำที่จะเอ่อล้นแต่ยังไงก็แล้วแต่แม่น้ำมันเปลี่ยนทิศแล้วก็เป็นโค้งหักศอกซึ่งกระแสน้ำช่วงหน้าน้ำหลากจะมีความรุนแรงมากนะครับ ก็จะขอทางเจ้าหน้าที่วิศวกรของทางชลประทานได้มาสำรวจแล้วก็ออกแบบเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุดลอกทั้งบริเวณหน้าฝายนะครับที่มันมีสายน้ำเปลี่ยนทิศทางและ สร้างโครงสร้างเพื่อป้องกันนะครับอาจจะเป็น เขื่อนป้องกันตลิ่งที่เป็นลักษณะของ กล่องเกเบียนหรืออาจจะเป็นลักษณะของคอนกรีตนะครับเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน สำหรับจุดที่สองจุดตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน บ้านบ้านเมืองปอนนะครับหมู่ที่สองซึ่งสะพานแห่งนี้เนี่ยก็เป็นสะพานข้าม ลำน้ำแม่ปอนนะครับช่วงฤดูน้ำหลากก็กระแสน้ำก็จะมีความรุนแรง ผลกระทบสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งก็คือบริเวณตัวสะพานซึ่งก่อสร้างมาสี่สิบกว่าปีแล้ว ตอนนั้นก็ใช้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับปัจจุบันก็สะพานก็มีการทรุดโทรมแล้วก็มีการทรุดตัว บางส่วนก็คงจะเป็นความกังวลว่าเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงนะครับจะปลอดภัยอยู่หรือไม่ก็คงจะต้อง มีการสำรวจโดยช่างนะครับเพื่อที่จะสำรวจว่าสะพานยังมีความแข็งแรงอยู่ไหมจะบูรณะซ่อมแซมได้หรือไม่หรือว่า มีความจำเป็นต้องก่อสร้างใหม่ก็จะได้เร่งดำเนินการให้ทางช่างของอบจ.มาสำรวจออกแบบแล้วก็ประมาณการค่าใช้จ่ายนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดท้ายของสะพานซึ่งมันเป็น คุ้งโค้งน้ำนะครับผลกระทบก็คือมวลน้ำถ้ามามากๆก็จะเอ่อล้นเข้าท่วม ไร่นาแล้วก็อาคารบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในหมู่สองของตำบลเมืองปอน ซึ่งทุกปีก็จะประสบปัญหานะครับแล้วก็จะกัดเซาะไปเรื่อยๆ ทางพื้นที่ก็อยากจะให้มีการ เสริม เรื่องของสิ่งปลูกสร้างในการป้องกันตลิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล่องเกเบียนหรืออาจจะจำเป็นถึงขั้นต้องเป็นคอนกรีตก็คงจะต้องมอบหมายทางช่างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดได้มาดำเนินการสำรวจออกแบบแล้วเราก็จะได้แสวงหางบประมาณมาเพื่อแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไปนะครับ